สถานีหาดใหญ่ เป็นขบวนรถหาดใหญ่ปาดังเบซาร์ซึ่งจะออกไป ทางประเทศมาเลเซีย เดี๋ยวผมรอรถ ขบวน456สุไหงโกลกนครศรีธรรมราชกลับควนเนียง เมื่อกี้มา463ถึงหาดใหญ่แล้วซื้อตั๋วกลับ แถวนี้คือสถานีรถไฟลงใต้ ลงไปสุไหงโกลกแล้วก็แยกออกไปทางปาดังเบซา ไป สู่ประเทศมาเลเซียทางด่านสะเดา รถขบวนนี้จอดรออยู่ จะออกไป ปาดังเบซาแล้วก็ เข้าไปส่งสู่ชายแดน ประเทศมาเลเซีย ผู้โดยสาร รอ456ไปทางพัทลุงและก็นครศรีธรรมราช บริเวณชานที่1กับชานที่2ตัวสถานีหาดใหญ่ ผู้โดยสารไปทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เยอะ แถบนี้นิยมเดินทางโดยรถไฟนะครับ ก็สะดวกที่สุดและก็ค่าโดยสารถูกที่สุด ผมมาจากควนเนียงคนละ6 บาท หาดใหญ่นั่งผ่านมา3 สถานี เกาะใหญ่บางกล่ำแล้วก็บ้านดินหลานก็ถึงหาดใหญ่เลย ก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว ชานชาลาที่2ชานชาลาที่3เดี๋ยวรอเสียวไปนครศรีธรรมราช ชานชาลาที่3ที่มาจาก รถมาจากยะลา นครศรีธรรมราช หาดใหญ่ปาดังเบซา ไปประเทศมาเลเซีย กำลังออกจากสถานีหาดใหญ่ ไปเที่ยวมาเลเซียไปปีนังไปขบวนนี้ครับสะดวกสบายแล้วไปต่อรถไฟมาเลเซีย ที่สถานีปาดังฝั่งประเทศมาเลเซีย โดยไปออกด่านที่ปาดังเบซา เป็นจำพาสปอร์ตที่สถานีเลย สะดวกสบาย เป็นรถไฟระหว่างประเทศ จริงๆจะมีรถไฟขบวนจากประเทศมาเลเซียเข้ามาทุกวัน ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเข้ามาช่วง เย็นหรือช่วงบ่าย จำไม่ได้ ผู้โดยสารมาช้าไม่ดูเวลากำลังจะตกรถแล้ว รถจะออกแล้ว เนี่ยสาเหตุของการตกรถ ไม่ยอมดูเวลารถ วัยรุ่นสมัยนี้มั่นใจตัวเองจนเกินไป
โปรดทราบค่ะขณะนี้กำหนดเวลาที่ทางสถานีชุมทางหาดใหญ่จะทำการปล่อยขบวนรถพิเศษโดยสารขบวนที่ 947 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีปาดังเบซาร์ที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาทางที่
947
4 ออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ค่ะ รถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ไปแล้วจะไปรับส่งผู้โดยสารที่สถานีกองแงะเป็นสถานีต่อไปค่ะ ขอความกรุณาผู้โดยสารอย่าขึ้นหรือลงหรือใช้ที่บันไดเป็นผู้โดยสารในขณะที่กำลังเคลื่อนทราบค่ะและขณะได้ระมัดระวังโปรดทราบค่ะ
แล้ว คิวที่หมายเลข5226ออกสู่ชายแดน ประเทศมาเลเซีย เที่ยวปีนังเที่ยวกัวลาลัมเปอร์ หรือว่าไปสิงคโปร์ง่ายในกระบวนนี้ไปแล้วไปต่อรถที่มาเลเซีย ต่อไปชายแดนสิงคโปร์
โปรดทราบค่ะผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 456 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานียะลาและทางสถานีนครศรีธรรมราชอีกสักครู่รถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาทางที่ 3 ค่ะโปรดทราบค่ะท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวน
มาแล้ว456ยะลานครศรีธรรมราช bus stop 4142 ขึ้นบนขบวนรถแล้วผู้โดยสารเยอะ รถมาจากยะลา
โปรดทราบค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่3สถานีรถโดยสารธรรมดาขบวนที่456เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานียะลาไปยังสถานีนครศรีธรรมราชท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารมีชื่อบนไปแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถและเชิญหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะและเป็นแค่นี้รถก็จะดำเนินเร็วไปถึงเกาะยะลาและนครศรีธรรมราชสถานีที่ขบวนที่4โปรดไปเดินขบวนรถ
ไปเลยเหรอ แม่กาลงรถไม่ทันเหรอ
โปรดทราบค่ะเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารกรุณาถอยห่างจากเส้นขาวขอบชานชาลาทางที่ 3 ด้วยค่ะ
อ้าวยังมี ผู้โดยสารมาช้ารายครับ
ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารอย่าขึ้นหรือลงในขณะที่ขบวนรถกำลังทำการสับเปลี่ยนลาดพลั้งท่านอาจได้รับอันตรายจากรถได้ค่ะโปรดทราบค่ะเพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารกรุณาถอยห่างจากเส้นขาวขอบชานชาลาทางที่3ด้วยค่ะขอความกรุณาท่านผู้โดยสารอย่าขึ้นหรือลงในขณะที่ขบวนรถกำลังทำการสับเปลี่ยนลาดพลั้งท่านอาจได้รับอันตรายจากรถได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สับเปลี่ยนรถเหรอ สับเปลี่ยนหัวรถ ลงรถจากหาดใหญ่ เปลี่ยนรถมาจาก
ชาเย็นโกโก้ชาถั่วมะม่วง10 บาท10 บาทค่ะไหมครับ ถั่วมะม่วง10 บาท10 บาทค่ะ แอปเปิ้ลองุ่นทับทิมสตรอเบอรี่ค่ะ
อะไรเรื่อง แม่ค้าแม่ขายก็บนรถ ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง วันนี้วันศุกร์ ผู้โดยสารเยอะเลยเอาขึ้นมาลืมตั๋ว <laughs> ลืมตั๋ว ดีครับยามเอามาให้ ซื้อตั๋วเราไม่เอาตั๋วมา <laughs> เดี๋ยวนี้มีรปภ.ช่วยดูแลให้กับผู้โดยสารเลยหลงลืมหลงอะไรสอบถามอะไรต่างๆ ก็ดีครับ บริการให้กับผู้โดยสารเดี๋ยวนี้ปรับปรุงขึ้นมาเยอะการรถไฟของไทย เสียอย่างเดียวตอนนี้ งบประมาณที่จะซื้อ ตู้โดยสารขบวนรถ จะน้อยไปหน่อย จริงๆผู้โดยสารนิยมใช้เยอะรถไฟ เพราะราคาถูกกว่ารถ ทั่วไปอย่างรถตู้เนี่ยราคาก็เป็นร้อยนะ อย่างผมไปควนเนียงเย็น จะนั่งรถโดยสารสองแถวเนี่ย จากหาดใหญ่ไปเนี่ยคน50 บาท นั่งรถไฟคนแค่60 บาทดูครับราคาต่างกัน เยอะเลย นี่บริเวณ สถานี นี่คือบรรยากาศของการโดยสารรถไฟ แม่ค้าแม่ขาย ของกินเยอะแยะ สะดวกสบายเดินทาง โชคดีที่เกิดเป็นคนไทย เมืองไทยมีอะไรดีๆอีกเยอะที่คนไม่รู้ออกมาเผยแพร่ดูกัน ครับ สำหรับท่านซีที่ชม ช่องนี้ครับ ก็ปกติผมไม่ค่อยพา ให้ดูแต่ขบวนรถ นี่ก็พามาดูขบวนรถ ทุกคนโดยสารนะ เต็มขบวน แม่ค้าแม่ขายขายของตลอดทาง ที่เป็นรถไฟท้องถิ่น ขบวนท้องถิ่นหรือเป็นขบวนรถธรรมดาจอดทุกสถานีทุกป้ายหยุดรถ แล้วเขาเขตจังหวัดพัทลุงป้ายหยุดรถแล้วก็ไปในส่วนของชุมทางเขาชุมทองเข้านครศรีธรรมราชแล้วก็มีป้ายหยุดรถเยอะ ไปนครศรีธรรมราชจากหาดใหญ่ไปคิดว่าไม่น่าจะเกิน50 บาท จะเป็นรถตู้รถโดยสารอื่นน่าจะเกิน100 กว่าบาท เสียดายทางคู่ยังมาไม่ถึงครับ อยู่แค่ชุมพร ปีนี้ยังไม่ได้สร้างคาดจะเป็นปีหน้าชุมพรสุราษฎร์ แล้วก็สุราษฎร์สงขลาหาดใหญ่ แต่ปีนี้ก็ประมาณที่อนุมัติไปแล้วก็คือจากหาดใหญ่ไปปะดังเบซา ถึงออกสู่ชายแดนประเทศมาเลเซีย เพราะทางนั้นเป็นขบวนรถสินค้าจะเข้าไปเยอะ และรถจากประเทศมาเลเซียก็จะพานักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเข้ามาเที่ยวในเมืองหาดใหญ่นะครับ ประจำทุกวันศุกร์อะไรก็น่าจะมา อาจจะเข้ามาช่วงบ่ายๆนะครับ เพราะพรุ่งนี้ก็ประเทศมาเลเซียเขาก็หยุดราชการ ก็มาเที่ยวคนประเทศมาเลเซียนิยมมาเที่ยว เมืองไทยกันเยอะเพราะสินค้าราคาถูก ค่าครองชีพประเทศมาเลเซียอาจจะแพง ห้างสรรพสินค้าต่างๆในหาดใหญ่โดยเฉพาะพวก ร้านค้าปลีกพวก หลายๆห้าง นี่คือบรรยากาศสถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับ เป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ครับ ก็รองออกไปก็พวกทุ่งสงชุมทางทุ่งสงถึงแยกไปทางอำเภอกันตัง แล้วก็สถานีก็สวยกว่าโลกครับเป็นสถานีใหญ่ปลายทาง สุดของรถไฟสายใต้1,000 กว่ากิโล ยาวที่สุดในประเทศไทย จากหาดใหญ่นี่ก็แยกไป ชายแดน ปะดังเบซา เราก็จะรถออกคลิปนี้ผมก็ขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ